วันนี้ก็ได้รับโจทย์จากลูกสาวนะผมอยากให้คุณพ่อทำสิ่งประดิษฐ์ให้หน่อยนะผมคุณพ่อก็เลือกทำเป็นเจ้าตัวสิ่งนี้เลยนะครับผม ก็ใช้ทำจากขวดนะครับ โดยขวดที่ใช้วันนี้ก็จะมีหลายขวดหน่อยนะผมอันนี้ก็จะมีเป็นทั้งขวดทั้งหมดสามขนาดสามไซส์ อันนี้ก็จะมีเป็นขวดใหญ่หนึ่งขวดเลยนะผมขวดที่ว่าใหญ่สุดหนึ่งขวดแล้วก็จะเป็นขวดไซส์น้ำอัดลม ทั่วไปนะผมหนึ่งขวดแล้วก็มีเป็นขวดเล็กขวดละสิบบาทอย่างนี้นะผมอันนี้ก็ทั้งหมดหกขวด โดยสี่ขวดก็คือจะเอามาทำในส่วนของเท้านะครับในในส่วนของตัวเท้าแล้วก็อีกสองขวดจะเอามาทำในส่วนของคอ อันนี้ผมก็ใช้การเอาฝาออกนะครับผมแล้วผมก็ใช้ในส่วนของคอขวดเอามาทาบที่ตรงขวดนี้นะครับ ขวดนี้ก็จะเป็นขวดที่ใหญ่หน่อยขวดที่ใหญ่สุดคือผมจะเอามาทำในส่วนของ ลำตัว ผมก็ใช้ในส่วนของคอขวดน้อยๆเอามาทาบนะครับผมเอามาทาบแล้วก็เอามา วาดให้เป็นรูปวงกลมเพื่อที่ผมจะทำการเจาะรูตรงนี้ให้เป็นวงกลมขนาดเท่ากันกับตัวคอขวดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของคอขวดหมุนนะครับหมุนเข้าไป โดยที่ผมจะไม่ตัดตรงนี้ให้มันหลวมเกินนะครับผมเพราะว่าถ้าตัดให้มันหลวมเกินเดี๋ยวเราจะ เราจะต้องใช้กาวไอ้นี่ค่อนข้างที่ว่าจะ ลำบากนิดนึงเราก็ใช้การตัดแบบว่าให้พอดีเลยแบบว่าให้คับๆหน่อยนะครับผม นี่นะผมก็ค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยๆวัดไปทีละ ทีละชิ้นนะครับผม อันนี้ผมก็เอามาทำในส่วนของขานะครับผม ก็ใช้การตัดทีละขาทีละช่องนะครับผมจะใช้การตัดแล้วก็วัดทีละช่องเลย โดยในส่วนของตัวขวดตัวนี้ตัว ลำตัวนะผมที่ผมใช้ในส่วนของขวดใหญ่เนี่ย ผมจะเอาในส่วนของก้นขวดเนี่ยมาไว้ทางด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของคอขวดที่มีฝาเนี่ยผมจะเอาไว้ในส่วนของด้านหลังเป็นด้านหลังตัวนะครับ โดยวันนี้ที่ผมจะทำก็จะเป็นในส่วนของตัวยีราฟนะผมตัวยีราฟ อันนี้ก็เป็นสี่ขวดเล็กก็คือเอามาทำ เป็นขานะผมนี่เสร็จแล้วก็จะตั้งได้ประมาณอย่างนี้นะครับ อีกสองขวดนะผมอีกสองขวดตัวนี้ผมก็ใช้ในส่วนของก้นขวดนะครับผมมาทาบนะครับผมนี่มาทาบบริเวณนี้ แล้วผมก็จะใช้การตัดนะผมตัดให้เท่ากับตัวก้นขวดที่ว่าเอามาทาบเลยเพราะว่าส่วนตรงนี้ผมจะเอาในส่วนของก้นขวดมายัดไว้ในนี้เลยนะผม สองขวดเล็กที่เหลืออันนี้ก็จะเอามาทำในส่วนของเป็นคอนะครับเป็นคอ ขวดหนึ่งผมจะไม่ได้ตัดนะครับ อีกขวดหนึ่งผมก็มาตัด ออกนะครับผมตัดออก ประมาณนี้ เพราะว่าขวดนี้เดี๋ยวผมจะไปสวมนะครับผมผมจะเอาไปสวมไว้ นี่นะผมผมจะเอาไปสวมไว้อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอ ส่วนของขวดที่ว่าผมเอาใส่ไว้ตรงที่ลำตัวนะผมนี่ผมจะใช้น็อตจับเอาไว้สองข้างอย่างนี้นะครับผม เพื่อความแน่นนะครับ ใช้น็อตจับเอาไว้อย่างนี้เลยนะผมเดี๋ยวไว้ผมก็จะใช้กาวอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ขวดทางด้านบนผมก็ใช้การเจาะรูแล้วผมก็จะใส่น็อตเอาไว้ด้วยนะครับผมนี่ ผมก็จะหมุนน็อตเอาไว้ด้วย อันนี้หมุนน็อตไว้เพื่อที่เดี๋ยวไว้ผมจะต่อในส่วนของตัวหัวนะครับผมหัวของยีราฟนะครับ ก็จะเหลือเป็นขวดนะครับผมอีกสองขวดผมก็จะเอามาตัดนี่ตัดประมาณนี้นะครับ สองขวดที่เหลือนี่ก็คือทำในส่วนของหัวเลย อีกขวดหนึ่งผมก็จะมาตัดประมาณนี้นะผมนี่ตัดประมาณนี้ สองชิ้นนี้ผมจะใช้การสวมนะครับผมสวมเข้าหากันเลยนะครับ นี่นะผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหัวยีราฟนะครับ อันนี้ผมก็ใช้กาวนะผมใช้กาวแต้มเอาไว้หน่อยนะครับที่ขาหรือว่าตามช่อง ที่มันดูเหมือนหลวมๆนิดนึงนะครับผมก็ใช้การ ใช้กาวล็อกเอาไว้ด้วยนะครับ นี่นะผมในส่วนของตัวหัวแล้วก็ในส่วนของตัวคอที่ผมใส่น็อตเอาไว้หนึ่งตัวนะครับผมก็ใช้การหมุน ไว้อย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็ในส่วนของหัวก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ยึดน็อตไว้ตัวเดียวเดี๋ยวไว้ก็ใช้กาว อันนี้ก็ผมใช้ในส่วนของกาวร้อนนะผมนี่ต่อเป็นรอยต่อขวด รอยต่อขวดทุกช่องหรือว่าทุกที่ผมจะใช้ในส่วนของกาวร้อนเลยนะครับ อันนี้ก็มาต่อในส่วนของคอนะครับผมคอนี่ก็ ใช้กาวร้อนหยอดไว้เลยนะครับแน่นนะครับผม แน่นหนาทุกจุดนะครับผม ใส่กาวเอาไว้ด้วยนะผมนี่ใช้กาวแท่งเสริมเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ กันหลุด อันนี้ก็เป็นเศษขวดนะผมที่เหลือนะครับ ผมก็เอามาตัดเป็นชิ้นอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำในส่วนของหูครับผม ตัวหูแล้วก็ตัวเข่าของยีราฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเขานะผม เขาของยีราฟ นี่ครับผมตัดเสร็จแล้วก็เอามาไว้นะผม เอามาเสียบที่ตรงหัวนะ ผมก็จะมีทั้งตัดเป็นหูแล้วก็เข่านะผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของยีราฟ แล้วผมก็จะใช้กาวร้อนนะครับผม แต้มไว้เหมือนเดิม เพื่อความแน่นนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมยีราฟก็ต้องตัวสีเหลืองนะผม ผมก็จะใช้สีเหลืองพ่นเลย ก็ใช้สีสเปรย์นะผมพ่นเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ผมก็มาใช้ในส่วนของปากกาเมจินะผม มาทำลวดลายติดดวงตานะผม ติดดวงตาแล้วก็ทำเป็นจุดนะผม เป็นจุดเป็นลายของยีราฟ แต้มไว้ให้เต็มตัวอย่างนี้เลยนะครับผมก็ระบายในส่วนของเท้าไว้นะครับผมนี้ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะผมนี่ถูกใจนะผม นี่ถูกใจอีกแล้ว สิ่งประดิษฐ์นะผมจากขวด ก็ทำให้ลูกสาวก็จะประมาณนี้นะผม สวัสดีครับ